พระธุดงค์พิจิตรว่าซั่น
อ๋อพระธุดงค์พิจิตรงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยแม่นบ่ครับ
ห้าศูนย์มันบ่
ต้น
เขา
50 นี่เข้าความฝันค่ะ
อ๋อความฝัน
ใช่ค่ะ
ครับ
พระธุดงค์พิจิตร ขอโทษ FC ด้วยค่ะ บ่ บ่เข้าจ้ะ รอบว่างหั้นได้ความฝันตรงตรงเลย
อืม
อืม
50 ตัวเดียว
บู๊ย
ห้าศูนย์
แม่น
ฝัน
ทะเบียนรถ
ตัวเดียว
แม่นตั่วหนิ
อืม
ทะเบียนรถจ้ะ
อ้ายทะเบียนรถนี่คือโศกคือคำคือคูณพุ่นเนาะ
อา
ฝันว่าจั่งใดก็อืม
ค่ะ โอ้ ไปลานธรรมค่ะ ของพี่เบิกทรัพย์นะคะ แล้วคราวนี้ก็เลยขอปู่ก่อนสิกลับบ้านว่า ขอให้ไปเข้าฝันแหน่ ให้บอกตรงตรงว่าซั้น ว่าลูกหลานนี่อยากถูก ถูกเนาะ ก็เลยขอ ฝันว่าเจ้าของนี่น้ำกำลังสิท่วม แล้วหมู่สองคนขี่หกล้อมารับ เจ้าของเลยขึ้นไปนำเขา ว่าสิขึ้นบัดรถมันก็มีสองคนแล้ว เจ้าของเลยบ่ขึ้น เจ้าของก็เลยอยู่ข้างล่าง
อืม
มันก็ขับรถเหาะขึ้นเทิงฟ้าสามเทื่อ บัดแนมไปมันเป็นหกล้อเจ้าของ
ค่ะ
ทะเบียนนั่นก็แปดศูนย์ห้าศูนย์สามสาม ถ้าฝันเห็นรถคันนี้
อืม
คือมันจะมาห้าศูนย์สาม
อืม
ตลอดเลย
ใช่ เราก็เลยตัดให้แค่ห้าศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็ตัดให้ห้าศูนย์สามศูนย์แล้วก็ห้าสาม ตัดให้แค่นี้สั้น ๆค่ะ
โอ้ย ฝันแม่นคัก
ใช่ ถ้าดูในช่องมาริสาพาปังก็จะเห็น
ก็
ค่ะ
อ่า ในของพี่ ๆ พี่เบิกทรัพย์ พี่โอปอก็เห็นค่ะ แต่งวดนี้พระธุดงค์พิจิตรมาแล้วค่ะ
แก้มือ ค่ะ FC ขอแก้มือว่าซั่น
เราก็ขอเหมือนกันค่ะ ขอแก้มือให้ FC นะคะ ทุกคน พระธุดงค์พิจิตรนะคะ
อืม
รอบนี้เป็นตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวอักษรเหมือนเดิม
อืม
แต่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ เราก็ยังไม่ได้
ยังมันแกง
นั่นเนาะอ่ายัง ยังไม่ได้ดูเลยว่า
อ้าวเพิ่งได้มาสด ๆร้อน
ใช่
ๆ ตั่วหนิ
ขอเลยสด ๆ ร้อน ๆ เลย เพราะว่าเดี๋ยวนาน เดี๋ยวมัน หมดก่อนเราต้องไปจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
อืมที่มาที่ว่าเจ้ามือบ่จ่าย
ใช่ นี่ค่ะ ที่มาที่เจ้ามือไม่ไม่จ่ายเลยค่ะ
ถือจักโตเขาคือบ่จ่าย
สามตัวตรงค่ะ สามงวดติด งวดที่สามเจ้ามือไม่จ่ายเลยค่ะ
หืมงวดที่สามเจ้ามือ
อ๋อส
ใช
ไม่จ่าย
่
สมัยก่อนสามตัวตรงสามงวดติด
ใช่ประวัตินะคะ ประวัติของพระธุดงค์พิจิตรเนี่ยค่ะ และคราวนี้งวดนี้ได้มาแล้ว เป็นตัวอักษรเหมือนเดิม กำลังให้แอดมินดูอยู่ว่า
อืม
เอ๊ะ จะมีแนวทางตัวไหนให้มั่ง แต่ท่านก็ให้เป็นตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะ
แล้วท่านจะเฉลยวันไหน?
ตอน วันใกล้จะออก แต่ส่วนมากก็จะหาไม่เจอ รอบที่แล้วก็ไม่เจอวันที่ใกล้ออกน่ะ
อืม ก็เลยไม่รู้เลย
แต่แต่
พิมพ์
ใช่
ใช่ไหม?
รอไว้
ใช่ค่ะ
แต่ท่านก็เกริ่นมาให้อยู่ใช่ไหม
เกริ่นมาแล้วค่ะเกริ่นมาแล้ว
โอ้
อืม
จะได้ไม่ต้องรอเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอ้อักษรมีตัวไหนมั่งนะ เดี๋ยวตีกัน
สอเสือ หอหีบ หอหีบค่ะ
สอเสืออีกแล้
จอหอหอ
ว
สอเสียหอหีบหอหีบ
สอเสือหอยหีบหอยหีบนะทีนี้
ก็ถึงว่าแอดมินถึงก็เครียดเลยนะคะสอเสือมาอีกแล้วค่ะ
อา ถ้าสอเสือมานี่ โอ้
หอยหีบนี่มันก็ตีง่ายอยู่เด้
หอหีบนี่มีแค่สองตัวที่แอดมินคุยกัน
สอเสือนี่มันเยอะ
ใช่ค่ะ
และความฝันเป็นตัวไหนฝันว่ายังไงงวดนี้
งวดนี้ความฝันก็ยังว่าค่ะ ฝันว่าตัวเองนี่ ไปลานธรรมพี่เบิกทรัพย์ แล้วมันเหมือนเลขมาตัวเดิมในเลขหกล้อเรานี่แหละ เพราะว่าเราแอบชี้เนาะ
หอเสียหอหีบหอหีบ
น่าจะเป็นสามห้าค่ะ
อื ม
ใช่
ที่เราต่องวดกันไปสาม
เพราะว่า 50 ไปแล้ว
ใช่ต่องวดค่ะ
ห้า
อันนี้คือความฝัน
ใช่ เพราะว่า เราได้งวดนั้นก็คือได้วันเกิดเนาะ 26 แล้วงวดที่แล้วก็ฝันหกล้อก็ 50 ก็ถูกอีก แต่รอบนี้ก็เนี่ยค่ะ
อืม
แอดมินก็ตีให้แบบเอาอายุตัวเองนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเหมือนปู่ท่านจะให้โชคเราเนาะ 35 ตัวเดียว
อืม
เน้น ๆ เลยค่ะ
เอาเด็ด
โอ้เน้นๆสามห้าตัวเดียวเนาะ
ความฝันสามห้าตัวเดียว
ใช่ สำหรับคนงบน้อยไม่ต้องไปหาหลายตัวค่ะ
สามห้า
ใช่ค่ะ
ตัวเดียว
35 เน้นๆ
โอ้งบหน่อยอีดีเลยเนาะ
ตัวเดียวสั้น ๆ ค่ะ แต่ว่าพระธุดงค์พิจิตรนี่แหละ
ตีเบิ่งเนาะ
แอดมินถึงกับแบบ สอเสือหอหีบ หอหีบมาแล
สอเสือมาแล้้ว
ว
หอหีบได้ห้าได้หกอยู่
ข่อย
อืม
แต่ว่าสอเสือนี่
อ๋อเสียหอหีบหอหีบบ่
ตัด ตัด 2 ตัวให้เลยค่ะ
เอาเจ๊มาริสาเขียนเลยครับ
56 กับ 66 กับ 55
จริงเอาผู้ตีถือกระถือได้เนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ เป็น
นี่ค่ะ แต่ตัวเน้นนี่ขอเน้นตัวนี้แหละค่ะเนี่ย
ห้า
สำหรับความชอบส่วนตัวเนาะ แต่ตัวที่ชอบคือตัวนี้
456
สำหรับส่วนตัวนะคะ สั้น ๆ ง่าย ๆ เลยค่ะ สำหรับคนงบน้อยนี่ติดตามได้เลยค่ะ ขอมาให้แก้มือรอบนี้เลยนะคะ พระธุดงค์พิจิตรค่ะ
สอเสีย หอหีบ หอหีบ
โอ้ตีเบิ่งอยู่
เป็นตัวใดเนาะล่ะพี่
สอ
อัน
น้อง
สอเสีย
ใดเนาะ ว่าติ
สอ
เลย
อืมสอเสีย
เสีย
สอเสียเนี่ย
จะตี
อืม
ตีเอาพร้อมเด้อพี่น้อง
อืม
สอเสียเปอร์เซ็นต์เนาะสอเสียเปอร์เซ็นต์เนาะบ่
เอาโค้งมาทั้งพีแล้วบัดนี้
ใครเอาซอสไป
สอเสีย
อืม
สอเสีย
หอหีบหอหีบ
ค่ะ
ไม่ดวงดีได้ ดวงบ่ดีก็บ่ได้ที่แนวนี้เนาะตีเอาโลดดีคือกันได้เจมจังบ่อั้น
ค่ะ ค่ะ
งาน
สอเสียหอหีบหอหีบเพิ่นว่า
สี่ห้าหก
เอาโค้งไปทั้งคุณนำบาดนี้
ค่ะ
ตีเบิ่งเด้อ FC คอมเมนต์ซอยกันแหน่
สี่หกหก หกหกห้าห้าก็เป็นได้
สอเสือนี่ 0 ก็ได้เด้อจ้า
แมน
แม่นบ่
แมน
แม่นค่ะ
เออทำไมไม่เอาให้ครบอ่ะ
ไก่ธิดา
ถ้า
มัน
เจ๊
เอาครบมันเยอะนะ
สลา
เหรอ
อืมลองลองเดี๋ยวรอ
เอาเอาซ้ำนี่ละ
สอเสือมันจะเยอะนะ
สรุปก็ได้เนาะ
ก็เป็นสี่เป็นสาม
ใช่อยู่
อืมเป็น
ใช่
2
เป็นสองอีก
สอเสือนี่เป็นอะไรได้บ้างคะ
แม่นเป็นได้หลายอย่าง
แอดมินว่าเป็น
ปวดหัวเลยอย่างนี้
เป็น 0 เป็น 3 เป็น 4
ค่ะ
เป็น 2
อืม
อืม
ใช่ไหม?
เอาดวงเราใส่นำค่ะรอบนี้
ได้สามหลัก
เอาหม้องมักค่ะ
อืม
ได้หลายหลักอยู่
เอาไปทางนั้นให้เพิ่น
ผู้ธุดงค์พิจิตรเจ้าก็คือเฮ็ดโพดเนาะโอ้ย
นี่ค่ะ
กันให้ตัวเสียมา
ปัญหาแล้ว
อืม
นี่หมด
เอาซะเราไปไม่เป็นเลย
ดีสามตัวให้
สลับซับซ้อน
แล้วปู่ไม่บอกล่ะครับว่าตัวไหนครับ
ปู่ไม่แย้ม ๆ มาเหรอ?
ขอแล้วค่ะ รอบนี้ ขอแล้วให้แค่นี้ เราก็ เนาะ ขอที่จริงท่านจะไม่ให้นะคะ
อืม
ท่านมารอบที่แล้วมันไม่เข้า
อ๋อ
อืม
ม
เพื่อนเพื่อนไปอยู่ไหนถึงเจอเจ๊หนุ่ม
โอ๊ย ก็ย้ายไปเรื่อย ก็ให้แม่ตามหาให้เหมือนเดิมค่ะ
ทีแรกก็คืออยู่ข้างบ้านเลย
ใช่
กินรสกินรสมันเก็บมากินนั่นแหละมัน
อื ม เพิ่นให้แม่นหลายบ่
มันแก่แล้วเนาะ
จ้ะ มีแต่คนถามนะคะว่าท่านอยู่วัดไหน อ่า ธุดงค์อยู่ตรงไหน บอกไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ถ้าบอกได้นี่บอกไปแล้วค่ะ อย่างงั้นเดี๋ยวเราหาไม่เจออีกค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นปริศนาเอาเลยเนาะ
ค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันพร้อมกันนี่เลยค่ะ
แต่ความฝันนี่ง่ายเลย ตัวเดียว
ความฝันนี้ง่ายค่ะ สั้น ๆ เลยค่ะ พี่แอดมินบอกว่าเอาอายุตัวเองนี่แหละ
สามห้า
เพราะเราถูกมา 2 งวดแล้ว
อืม
35 ตัวเดียว
ตัวได้ก่อนครับ
อืม
ฝันว่ายังไง
อืม
ฝันว่ายังไง
ฝันว่าเหมือนมาตัวเดิมค่ะ
ครับ
แล้ว เหมือนแอบฉี่ ก็เลยพี่แอดมินบอกว่าเอาอายุตัวเองนี่แหละ เพราะหวยมันอยู่กับตัวเอง
ที่เจ้าของ
ใช่
เหี่ยวใส่เจ้าของ
แอบฉี่ เดี๋ยวจะอายค่ะ ต้องแอบฉี่
อ๋อที่น้องขี้อาย
ใช่
ได้ตัวเดียวตัวไหนนะฝัน
35 ค่ะ
ตัว
สามห้า
ตัวเดียวเน้น
เดียว
ๆค่ะ
เน้น ๆ เลย
ใช่ค่ะ โตมัก โตหมาน เพราะออกไปแล้ว 26 ก็ได้แล้ว 50 ก็ได้แล้ว รอบนี้สิเอาไปสร้าง
อยู่
ไปถวายย่าคู่กับปู่เลยค่ะ ผู้เดียวก็ได้ค่ะ
เบ้
บ่มีผู้หุ้นนำก็สิเฮ็ดผู้เดียวค่ะรอบนี้
ย
โอ
มั่นใจ
้
มั่นใจคักค่ะ
ตัวใดก็ฮึ
นี่คือฝันเนาะ
ตัวไหนครับ
35 ค่ะ
มาสำรวจเบิ่งดู มันตรงอันฝันเบิกทรัพย์บ่
ไม่มาวันนี้น้องเขาไม่สบายดู
สามห้าเม็ดเดียว
แต่ว่าตรงอยู่คู่หนึ่ง
35 กับ 56 เนี่ยค่ะ ตัวมักตัววงไว้นี่ล่ะค่ะ
อืม หันมาพี่อีกแหน่
ค่ะ
มีตรงอยู่คู่หนึ่งอยู่ โอ้ย ใจขึ้น อย่าตัวเด้อ ตัวสิ
โอ๊ย ถ้าออกเลข
โจมให้ปู่ให้ย่าได้บัดนี้
นี่นะ ถ้าออกตัวนี้คัก ๆ นี่เนาะ
เอาฝันตรงอยู่ตัวหนึ่งเพิ่นมาบอกกันสามตัวแต่ว่ามันออกลาวมื้อนั้น
เบ้ย เอาเอาให้คัก ๆเลยยังว่า อืม
เฮาก็เลยบ่มั่นใจว่ามันสิมาไทยบ่นะ
ไอ้ทอมมันไปหา
มื้อนั้นที่ปู่เพิ่นให้มาเพิ่นก็ออกลาวก่อน
อืมมันออก
ไม่มีเดี๋ยว
ทั้งเช้าทั้ง
ลาวก่อน
ไปกินลูก
ไอ้ออกลาวก่อน
เดี๋ยวจะถอดไข่กิน
ออกตำลาวก่อน
เมื่อเช้าก็กินปลาไปแล้วมันจะเรื่องมากไอ้ความหัว
แต่ว่าก็มาแล้ว
ฝันฝันสามหาด้วยครับพี่น้อง
คนเสีย
โตมากที่สุดมีตัวใดแน่ก็ค่ะ
ค่ะ
ลงมาลูก
ตัวที่วงไว้เลยค่ะนี่ล่ะค่ะ
ได้ลูกได้ลูกสี่ตัวแล้ว
สี่ห้าหก
แม่น แล้วก็ความฝันเจ้าของคือตัวนี้ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ สี่ห้าหกห้าหกกับสามห้าเด้อพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาเอาดิมา
ดังได้บาดนี้56พี่น้อง56 59ว่าดังแรงได้ตอนนี้เออ
เลย แก้วอยู่กับล้าวนู่นน่ะไปดูดิ
6 ก็กลับ 9 เผื่อแหน่เด้อ เผื่อ
อืม
แม่น
เผื่อท่อง
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
กลับหัว
กลับหัวแหน่เด้อ
ฝันสามห้านะครับ พี่น้อง
ค่ะ
ฝันสามห้า
เดี๋ยวเรา
มาขอบายเบิ่งจักบาทติ
ขอบาย
ขอบาย
ขอบายเบิ่ง
ค่ะ
ขอบายแน่บ่
โอ้ย ตรงอยู่เจ๊หนงตรงอยู่หนึ่งตัว
ตัวมักเนาะ
อืมตัวซื้อได้พร้อมสิออกมาตรงก็เลขไปนั่งเอาพร้อมอยู่อันศาลปู่
เห็นตัวหนังสือมาแล้วก็ตกใจค่ะ โอ๊ย สิเฮ็ดจั่งใดน้อแอดมิน
ขอถามนะครับ เอาร่วมก่อนครับ
ค่ะ
ขอขอถามในคำคำปริศนาของปู่ธุดงค์พิจิตรนี่เพื่อนให้ปริศนามาตัวใดครับ
เป็นตัวหนังสือนะคะ
ครับ
สอเสือ หอหีบ หอหีบค่ะ รอบนี้นะคะ ขอแก้มือค่ะ
หอหีบทั้งสองตัวเลย
พระ ใช่ค่ะ พระธุดงค์พิจิตรขอแก้มือ
สอเสือหอหีบหอหีบ
ใช่ค่ะ
พี่น้อง FC ตีออกบ่เนาะบาดนี้เนาะสอเสียนี่เนาะ
เตียวเตียว เตียวเด้อพี่น้อง
ส่วนโตเกตตีตัวไหนครับ แปร
นี่ค่ะ ส่วนตัวของแอดมินแล้วก็ตัวที่เฮามักนี่คือตีให้มีส่ำนี้เลยค่ะ
ข้างล่างข้างบน
บ่หลายหาง
แคนแคน
ข้างล่างข้างบน
แม่นจ้ะ
สี่ห้าหกบ่จ้า
แม่นค่ะ
ห้าหกคืออยู่
เลขฝันเจ๊นอง
เอา
ค่ะ
เลขฝัน